สวัสดีพี่น้องยามเช้าครับ ภารกิจของเรา เช้าวันนี้ ทีมงานรถวิน พร้อมออกเดินทางไปแล้วครับผมมุ่งหน้าสู่สถานที่ ลากรถเกี่ยวข้าว เจ้าช้างไวไฟครับ <coughs> ทีมงานพี่อุ้ยครับ <coughs> เมื่อคืนก็ พากันไป เอาเทรลเลอร์ ไปรับมาครับผมจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นรถวินของทีมงาน เสี่ยอุ้ยครับเสี่ยอุ้ย เดี๋ยวเช้านี้ก็ ทีมงานเราก็พร้อมแล้วแหละนะครับ <coughs> เพราะว่าต้อง ทำกันแต่เช้านะครับ <coughs> เพื่อจะได้ออกงานเกี่ยวกันนะครับผม หน้างานเรายังไม่เห็นเลยครับผมว่าสภาพจะเป็นยังไงครับ <coughs>
หน้ายาว
เอาพี่อุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าครับผม
โอ้โหเช้านี้พร้อมยังแต่เช้าเลย
ครับผมพร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับ
นี่ครับ
ครับ
เจ้าของรถวินนะครับผม อันนี้ก็เจ้าของรถเกี่ยวป่ะ <laughs> ทีมงานจันหมู <coughs> เอาแต่เช้าเลยจะได้ออกงานเกี่ยว
จะเอาขึ้นแต่เช้าครับ วัยรุ่นไปเยอะ
นะครับ <coughs> ไอ้เมื่อวานนี้ไปเอาตั้งแต่ตอนไหน
โอ้ไปตอนบ่ายสามอ่ะ
บ่ายสาม
บ่ายสามไปแล้วไปนั่งรออยู่นู่นอีกเขาไปลากรถอีก2
อ๋อ
คัน
อ๋อ
ไปถึงนู่น โอ้วิ่งเกือบ2 ชั่วโมงไปถึงนู่นก็ 5 โมง
จาก นี้ไปบ้านพี่อุ้ยกี่กิโล
ร้อย
100 กิโลอ๋อ
ร้อยนิดๆนี่นะ
<coughs> ก็ไม่ไกลถือว่าใกล้ๆกันนะพี่เนาะ
ใกล้ๆกัน
ไม่ไกลนะ
ไม่ไกลเท่าไหร่นะ ผมมาทีก็
ถือว่า
ใส่10 ล้อมาวิ่งก็ชั่วโมงนิดๆเอ้ยมาอะไรนะนี่ตรงที่ผมว่า
ชั่วโมงนิดๆเหมือนกัน
ทีมงานเรานี่
ที่ผมไปลากรถอ้อยมานั่นน่ะ
โชคดีครับที่มีรถวินอยู่ใกล้ๆบ้านเรานะครับ ก็ฝาก FC ด้วยครับผมมีงานใกล้ๆเนาะเรียกใช้
ครับผมราคามิตรภาพ
ราคามิตรภาพครับไม่ขึ้นนี่คือไม่เอาตังค์ว่างั้นนะครับผมทีมงานคุณภาพมากครับ
ไม่เอาตังค์ ไม่หนีด้วย ไม่หนีด้วย
<coughs> ไม่หนีด้วย <laughs> ไป เจอช้างคันใหม่ครับผมได้ถ่ายคลิปแล้วนะครับ ยี่ <coughs> ไปเดี๋ยวเราจะตาม คันนี้ไปครับ เช้านี้พร้อมออกเดินทาง ปฏิบัติการวินรถเกี่ยวข้าวแต่เช้า ทีมงานรถวินนี่มี ทีมงานมาด้วยกัน ประมาณ5ชีวิตนะครับมาช่วยกันนะครับจากรัตนบุรี อ่ะเดี๋ยวเราจะตามไปครับ <coughs> ไปไป ทีมงานเรา มาถึงจุดหมายแล้วครับผม รถเกี่ยวจมอยู่นู่นครับผมนู่น ครับ มาถึงเลยก็ เทียบสะพาน ลงแล้วครับรถวิน อ่ะเดี๋ยวเอาตัวชุดโซ่เกาะยึดออกครับผมจะได้เอา รถวินลงนะครับ เอาตอนนี้ก็ เสียบ ผ่านรถวินแล้วนะครับ ฤดูกาลช่วงนี้ครับผมเกี่ยวข้าว รถ วินก็ได้ใช้งานนะครับ เป็นปฏิบัติการช่วยเหลือ รถขุดรถเกี่ยว รถไหนก็ ช่วยเหลือกันได้ครับผมเพราะว่า เอา ปลุกเจ้า ปฏิบัติการกู้ภัยขึ้นแล้วครับผม เอาลงเทรลเลอร์ครับผม
ไม่เพราะทางเขาใช้ตลอดเลย
เป็นครั้งแรกของเราครับ ที่ได้เห็น รถวินเป็นครั้งแรกครับผมคลิปนี้
แรกของอำเภอเลย
<laughs> ลงครั้งแรกของอำเภอครับผม เอามา วินรถเกี่ยวข้าวครับ รูปร่างก็จะประมาณนี้เลยครับผม ช่วงล่างก็เป็นของรถเกี่ยวข้าวครับผม ขึ้น ตัวพื้น ใช้ระบบตัว PTO ส่งกำลังมาที่เพลาไฟวินนะครับผม แล้วก็ ที่สำคัญก็จะมีตัวแขนยื่นออกมาครับ แขนตัวนี้สำคัญเลยครับผม รองรับแรงต้านน้ำหนักนี่มหาศาลนะครับ นำทีมโดยช่างอุ้ยครับช่างอุ้ยรัตนบุรี นี่ ในตัวรถก็มีอุปกรณ์ในการลากครับผม ทั้งสลิงทั้งไม้ทั้งโซ่ ไป เอาเดินทางไปแล้วครับผม น่าจะประมาณ1 กิโลครับเห็นรถเกี่ยวใกล้ๆครับมันโอ้ฝั่งนู้นนะครับผมจอดรู2 คันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะตามไปดูครับผมเอาสำหรับ คลิปนี้ครับผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมยังไงก็ ติดตามคลิปหน้าครับ เราจะ ถ่ายให้ชมครับปฏิบัติการลากรถเกี่ยวข้าวโดยรถวินอาจารย์อุ้ยครับผมรัตนบุรีนะครับ และคลิปนี้ ต้องจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับผม